ครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่กับคุณโจนัสแอนเดอร์สัน ซึ่งเป็นนักร้องเพลงลูกทุ่งชื่อดังนะครับ แล้วก็ มีโอกาสได้มาเจอกับพี่โจนัสแอนเดอร์สันนะครับสวัสดีครับพี่โจนัสครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ ครับพี่โจนัสเป็นคนประเทศไหนฮะ
เป็นชาวสวีเดนครับผม
สวีเดนนะฮะ
ครับ
ก็มารู้จักกับ ที อาร์ เอ็ม นานเนี่ยฮะ
อ๋อ ประมาณสี่ห้าปีได้ครับผม
สี่ห้าปีนะครับเอ่อเป็น
ครับผม
ปุ๋ยบัวทิพย์ของเราเนี่ยภาคเหนือของเราเนี่ยเขาชื่นชอบมากนะฮะสำหรับการเป็นปุ๋ยอินทรีย์
ครับ
ซึ่งใส่ผลไม้รากไม้ของทางเหนือ
ครับผม
ครับครับพี่โจนัสเคยไปทั่วประเทศมาใช่ไหม
ก็ไปมาเยอะมากแล้วครับผม
ไปมาเยอะมากนะฮะ
ใช่ครับ
ได้เห็นความแตกต่างยังไงบ้างผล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 ิต
ก็ อ่า เล่าความเป็นมานิดหน่อยนะครับ
ได้ได้ครับ
ก็คือ โจนัสก็เป็นศิลปินนักร้อง
ครับ
อย่างที่รู้กันนะครับ
ครับ
ก็จะพยายามเน้นในเพลงที่มีคุณภาพที่สร้างสรรค์นะครับ
ครับครับ
จะเน้นในงานดนตรีที่ ที่เรียกว่าส่งเสริมวัฒนธรรมไทย
ครับ
นะครับสิ่งดีๆของไทย
ครับ
นะครับผมเป็นชาวต่างชาติ
ครับ
ผมก็อยากจะส่งเสริมสิ่งที่ดีของของไทยนะครับ
ครับครับ
ทีนี้ก็คือก็ทำงานของความเป็นศิลปินปกติ
ครับ
เดินสายร้องเพลงขึ้นงานโชว์นู่นนี่นั่นงานจังหวัดงานวัดงาน
อ่าฮะ
เลี้ยงอะไรก็แล้วแต่ใช่ไหมฮะ
ครับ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 
ก็ไม่ได้เป็นนักธุรกิจสายอื่น
ครับ
ซะ ซะหน่อยเนาะ
ครับครับ
แต่ว่าเอ่อเผอิญว่าได้มารู้จักกับบริษัทของ ที อาร์ เอ็มนะครับ
ครับครับ
โดยที่ได้มารู้จักกับคุณน้ำเพชร
ครับ
ก็รู้จักก็ในฐานะศิลปินนี่แหละ ศิลปินนักร้อง
ครับครับ
ที่มาร้องเพลงสร้างสีสันในงาน
ครับครับ
ก็ได้ร้องเพลงได้เจอเจอกัน
ครับ
ก็ตอนแรกก็เฉยๆเนาะ
ครับ
หนึ่งนี้ผมก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการเกษตรสักเท่าไหร่
ครับ
นอกจากว่าเราได้สัมผัสเพราะว่าแฟนคลับก็จะมีเกษตรกรเยอะ
ครับ ครับครับ
แล้วก็ไม่ค่อยมีความรู้เรื่องการเกษตรไม่ค่อยมีความรู้รู้แต่ว่า
ครับ ครับ
พวกปุ๋ย ที่เจอเยอะก็คือปุ๋ยเคมี
เคมีฮะ
นะฮะ
ครับ
แล้วก็ปุ๋ยเคมีก็ มันอาจจะเกิดผลเร็วแต่ว่าเราก็จะมีสารตกค้างในดินในพืชมันก็ ในใจก็ก็ไม่ค่อยโอเคนะรู้สึกไม่ค่อยดีเพราะรู้สึกว่า นี่มันเป็นสิ่งที่เราต้องบริโภคเป็นสิ่งที่ ถ้าหากว่ามองถึงอนาคตที่ยั่งยืน ลักษณะอย่างนี้ไม่น่าจะยั่งยืนเท่าไหร่เพราะอีกหน่อยมันก็จะทำให้ดินแข็งดินเสียอะไรเงี้ย
ครับครับ
อันนี้พูดแบบคนไม่ค่อยรู้นะแต่ว่าเราพูดแบบลักษณะ ความรู้สึกคนที่เป็นผู้บริโภค
ครับ
แล้วก็ อย่างที่บอก ความรู้ลึกๆเกี่ยวกับเกษตรไม่มีแต่สิ่งที่สัมผัสได้ที่รู้สึกได้ก็คือคนไทยนี่เก่งการเกษตร
ครับ
คนไทยเนี่ย เรียกว่าพร้อมที่จะเป็นครัวโลกได้
ครับ
เพราะว่าปลูกอะไรก็คืองอกงามสวยงาม
ครับ
ผลผลิตผลดี
ครับ
นะฮะ
ครับ
ก็ผมเคยเห็นตั้งแต่ผมไปเมืองนอกแล้วก็จะเห็นว่าเกษตรกรไทย ยังต้องไปทำการเกษตรให้บ้านเขาอีก
ครับ
เพราะ
ที่บ้านเกิดบ้านเกิดของคุณโจนัสนี่เขาเป็น
สวีเดนก็คงไม่ได้มีสักเท่าไหร่นะฮะ
ไม่มีเท่าไหร่นะ
มีในบางจังหวะบางช่วงที่คนไทยไปเก็บ
ครับ
แต่ว่าภูมิประเทศมันต่างกันมากมันเป็นคนละเรื่องกัน
ครับ
ถามว่าคนไทยทำได้ไหมผมเชื่อว่าทำได้
ครับ
แต่ที่ผมเห็นก็คือเป็นประเทศที่ ไม่ได้ไกลมากขนาดนั้น
ครับ
ที่เห็นเด่นชัดก็คือประเทศอิสราเอล
ครับ
ซึ่งประเทศอิสราเอลนี้ปลูกอะไรได้ยากมากเพราะว่าเป็นประเทศที่มีแต่ทะเลทราย
ครับ
น้ำฝนไม่ค่อยมี
ครับ
น้ำแม่น้ำก็ไม่ค่อยมี
ครับ
คือจะค่อนข้างยากลำบาก
ครับ
คนอิสราเอล เขาก็ต้องกินต้องใช้เหมือนทุกประเทศแหละ
ครับ
เขาก็เลยมีนวัตกรรมเกิดขึ้น
ครับ
นวัตกรรมเพื่อ ทำให้ปลูกได้ในในในภูมิประเทศแบบนั้น
ครับผม
ทีนี้พอมีปลูกก็คือต้องใช้เกษตรกรทำงาน
ครับ
และ พลเมืองประชากรเขาไม่พอ
ครับ
ก็ต้องนำเข้า
ครับ
ทีนี้ก็เลยเลือกที่จะให้คนไทย
ครับ
ไปทำการเกษตร
ครับ
เพราะคนไทยนี่เก่ง
ครับ
ก็เลยเป็นสิ่งที่ผมผมไปนี่ก็คือเพื่อไปร้องเพลงให้ให้คนไทยที่อิสราเอลฟัง
ครับ
มารู้เข้าว่าคนไทยนี้ เป็นที่ต้องการของเกษตรต่างประเทศด้วย
ครับ
ก็เลยเห็นว่าอันนี้เป็นส่วนหนึ่งของประเพณีวัฒนธรรมไทยที่เก่าแก่ที่
ครับ
คนไทยนี้จะเคียงคู่กับการเกษตรอีกอย่างหนึ่งก็คือในหลวงรัชกาลที่เก้าก็จะทรงเน้นอยู่ตลอดเวลาเรื่องของการเกษตรของไทย
ครับ ครับ
ก็เลยห่วงว่าเอออนาคตถ้าใช้แต่ปุ๋ยเคมีมันจะไปยังไงอะไรยังไง
ครับครับ
ที อาร์ เอ็ม ก็คือมาเจอแรกๆก็ไม่ได้มีอะไรมากมายก็เห็นว่าเออก็เป็นปุ๋ยชนิดหนึ่ง
ครับ
แต่พอได้มารู้จักกับผู้บริหารได้มาสัมผัสมาศึกษามากขึ้นก็เห็นว่า เออแปลกวะ
ครับ
แปลกเนาะเป็นเป็น เป็นปุ๋ยที่ อินทรีย์แต่เกิดผลดีนี่นะ
ครับ
แล้วก็ไม่เป็นพิษเป็นภัยต่อสิ่งแวดล้อม
ครับ
ก็เลยมีความรู้สึกว่าอยากส่งเสริมอยากสนับสนุน
ครับ
ทีนี้ก็คือเหมือนเดิมก็คือไม่ได้มีความรู้การเกษตรแต่ว่าสิ่งที่ผมมีก็คือความเป็นต่างชาติที่อยู่ในประเทศไทย
ครับ ครับ ครับ
ก็จะเข้าใจวัฒนธรรมไทยภาษาไทยแล้วก็เข้าใจวัฒนธรรมโลก
ครับ ครับ ครับ
ทางประเทศอื่นทางสากล
ครับ
ผมก็เลยอยากจะมา ส่งเสริมมาสนับสนุนปุ๋ยดีๆปุ๋ยนวัตกรรมของไทยสู่ตลาดโลก
ครับ ครับผม
ก็มาจับมือกันในจุดนี้ครับผม
ครับผมอันนี้ผมขอถามเกร็ดแบบลูกทุ่งนิดหนึ่งว่า
ครับ
พี่โจนัส เดินทางจากบ้านเกิดแล้ว มาอยู่เมืองไทยครั้งแรกนี่มาในฐานะอะไรฮะมาฐานะทูต
มาในฐานะเด็กครับ
เด็กเหรอฮะ
มาตอนเด็กๆเลยครับผม
มาตอนเด็กๆเลยอายุเท่าไหร่
พ่อแม่ผมย้ายมาอยู่เมืองไทยตอนผมอายุเก้าขวบ
ครับ
ผมก็เลยไม่ได้มาในฐานะอะไรใดๆทั้งสิ้นนอกจาก
ก็ก็ แล้วแล้วมา
เด็กติดตามพ่อแม่
มาเรียนวิชาร้องเพลงอะไรนี่ได้ไง
เออเป็นคนที่ชอบเพลงแต่เด็กๆนะฮะมันก็ฝึกฝนด้วยตัวเองด้วยใจรัก
ครับ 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 ครับ
ก็ทำไปทำมาอยู่ไปอยู่มาก็ได้ เข้าไปศึกษาในเรื่องของศิลปะการแสดง
ครับ
มี เป็นหลักสูตรพิเศษจาก
ครับ
คนอเมริกัน
ครับ
และคนออสเตรเลียมาสอนมาเปิดอบรมเราก็เลย
ครับ
ผมก็เลยเข้าไปพร้อมกับเพื่อนๆพออบรมตรงนั้นก็ได้ความรู้ได้ประสบการณ์มาเยอะ
ครับ ครับ ครับ
ก็ ตอนแรกก็ไม่ได้เข้าวงการก็ทำงานเพลงงานดนตรีงานบันเทิง
ครับ
เพื่อการกุศล
ครับ
ก็จะมีคณะที่ทำ
ครับ
นะ ก็อยู่ไปอยู่มาก็มีโอกาสเข้าวงการ
ครับ
โดยเพลงลูกทุ่ง
ครับมาอยู่จังหวัดไหนฮะ
กรุงเทพครับผม
อยู่กรุงเทพ
ใช่
เอ่อ ทานข้าวเหนียวกับ ในฐานะที่เป็นชาวต่างชาติถ้าเป็นข้าวเหนียวกับเขาเรียกว่า ไอ้ถ้าเป็นฝรั่งเนี่ยเขาทานอะไรนะ ทานพวกแซนด์วิชขนมปังมีความแตกต่างยังไง
อ๋อขนมปังเหรอ อ๋อ แล้วแต่อารมณ์แล้วแต่จะชอบเนาะ
แล้วแต่จะชอบใช่ไหม
แต่ถามว่าให้ผมเลือกนะผมก็เลือกอาหารทางไทยมากกว่านะ
ทางไทยนะฮะครับ
ผมรู้สึกว่ามีรสชาติที่หลากหลายแล้วก็อร่อยแล้วก็ คือ ถึงพริกถึงขิงเนาะ
ครับ ครับตอนนี้มาถึงช่วงท้ายของรายการอยากให้พี่โจนัสได้คุยอะไรถึงผู้ชมนะครับนะแล้วก็ฝากผลงานครับ
ครับ ก็ วันนี้โจนัสก็ อยากจะถือโอกาสนะครับกราบสวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะครับกราบทักทายไปยังคุณผู้ชมทุกคนเลยนะครับ ล้านนา Channel เนาะ
ครับ
อ่าก็เป็นชาวอู้คำเมืองนะแต่โจนัสอู้คำเมืองบะจ้าง
เนื้อกับเมืองก็ได้ฮะ คำ
<laughs> ก็เลยอาจจะอาจจะไม่ได้ทักนะฮะแต่ว่า
อีสานอีสานได้ นะ
ก็ อันที่หนึ่งผมอยากจะ ชมเชยนะครับ
ครับ
คนไทยที่ ที่เน้นความสำคัญของดินของน้ำ
ครับ
นะ ที่ได้เป็นต้นแบบเป็นแบบอย่างของการทำการเกษตร
ครับ
ตามที่พ่อหลวงเคยเน้นมาโดยตลอดนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ดีมากเป็นสิ่งที่อยากจะให้ทุกคนที่ทำการเกษตรภูมิใจได้ว่า
ครับผม ครับ
ไม่ใช่เฉพาะคนไทยแต่แม้แต่ชาวต่างชาติก็เห็นคุณค่า
ครับ
แล้วก็อยากส่งเสริมอยากสนับสนุน
ครับ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับแผ่นดินไทยนี่เป็นแผ่นดินที่โชคดีมาก
ครับ
เป็นประเทศที่อุดมสมบูรณ์
ครับ
ในน้ำมีปลาในนามีข้าว
แผ่นดินทองครับ
ใช่แผ่นดินทองจริงๆนะครับ
ครับ
ก็ สิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่ธรรมชาติให้มา
ครับ
สิ่งที่ฟ้าประทาน
ครับ
ก็คนไทยทุกคนผมเชื่อว่ารักแผ่นดินมากๆเวลานี้เราเห็นว่ามีผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับการเกษตรที่เข้ามาที่เป็นเคมีเยอะ
ครับ ครับ ครับ
อยากจะให้เราทุกคนหันมา ใช้ปุ๋ยและผลิตภัณฑ์ที่เป็นอินทรีย์มากขึ้น
ครับผม
มันเป็นการปลูกสิ่งดีๆให้กับดิน
ครับ
เพื่อลูกหลานเพื่ออนาคตที่ดีขึ้นที่ยั่งยืน อาจจะเห็นผลช้ากว่านิดนึง
ครับ
แต่ว่าผลที่มา
ปลอดภัย
ยั่งยืน
ยั่งยืนนะ
อยู่ได้นาน
ครับ
อนาคตกี่ชั่วอายุก็คือจะมีดินดีมีน้ำดี
ครับ
มีของกินดี
ครับ
ที่จะทำให้สุขภาพดี
ครับ
ทำให้คนไทยเข้มแข็งนะครับ
ครับ
ก็ช่วยกันพิจารณาตรงนี้ช่วยกันส่งเสริมช่วยกันสร้างสรรค์
ครับ
ท่านเก่งกว่าผมไม่รู้กี่เท่าเรื่องการเกษตรแต่ว่าในฐานะที่เป็นชาวต่างชาติและเป็นศิลปินคนหนึ่ง
ครับ ครับ
อยากจะให้กำลังใจแล้วก็เชียร์ เกษตรอินทรีย์แล้วก็ถ้าหากว่าอยากได้ อินทรีย์ที่ดี
ครับ
ที่เป็นนวัตกรรม
ครับ
ที่ได้ผลผลิตไม่น้อยกว่าเคมีก็ลองพิจารณาปุ๋ยบัวทิพย์ครับผม
ครับผมครับขอบคุณคุณโจนัสมากนะครับครับขอบคุณครับคุณผู้ชมครับวันนี้ผม Nattakron Klaewkla ก็พารายการจากลาคุณผู้ชมกันก่อนนะครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับคุณผู้ชมทางบ้านครับวันนี้ผม Nattakron Klaewkla อยากจะมาแนะนำสตูดิโอแล้วก็ ห้องบันทึกเสียง หรือว่าท่านจะตัดต่อคาราโอเกะหรือว่าพี่น้อง จะ ทำ เป็นรูปแบบ ของงานแต่งงานงานขึ้นบ้านใหม่งานขาวดำ ถ่ายวิดีโอหรือว่าจะให้เสียงพากย์ของทีมงานผม Nattakron Klaewkla หรือว่าท่าน จะเป็นนักร้องแต่อยากจะ ตัดเป็น วี ซี ดี คาราโอเกะอะไรต่างๆเพื่อไปลงใน YouTube หรือว่า เป็นงานการต่างๆทีมงานของเราครับเป็นทีมงานคุณภาพในการถ่ายทำ แล้วก็รับใช้พ่อแม่พี่น้อง ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า แปด สาม แปด สาม สาม ห้า สาม ศูนย์ แปด เก้า แปด สาม แปด สาม สาม ห้า สาม หรือว่าท่านจะไปชมผลงานของผม Nattakron Klaewkla ท่านคลิกไปที่ YouTube Nattakron Klaewkla ได้นะครับ